อันนี้ไผเป็นคนคุด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ
เข้ามาได้เล่น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งครับ อันนี้ก็กลับบ้านครับ เลิกงานแล้ว กับกับนัตตี้ครับ ยิ้มให้ใน
เอาแม่เผยนี่
ยิ้มใส่กล้องให้หน่อย วันนี้ก็โอ้โหอากาศร้อนมากครับวันนี้ อากาศร้อนมาก กลับบ้านกัน
มันมีอ้ายอยู่บ้านอันนี้เด้เนาะอ้ายอยู่นี่เด้เนาะ
นามวงบะ
เออแม่นบ่
มีแต่มาไปให้งานหรือเปล่า
อ๋อ
อยู่ตลาด คนอ้วนๆนะ
อ๋อ
ผู้ยิ่งนะนะ
อืมอืม
จะเคยไปสั่งหรอก บักโตห้อง
มาหาไปเอาแล้วบ่รถนะ
เออก็เพื่อนเอารถคันนั้นเมื่อไว้ดิจ้ะ เอารถคันเพื่อนขับนั้นเมื่อไว้แล้วก็ เพื่อนก็ครับ เพื่อนก็นั่งรถปิกอัพมาครับ เจออยแล้วบัดนี้ เราก็สิบ่ไปอยู่บ่ มาแรงกันดิ
เฮ้ยมาหาบ่
เออ
คนแล้วคนว่าไหนเด้อค่ะ
หน้าแก่ผู้ได้ขนาดเออหน้าแก่กับหน้าแก่แล้วกินข้าวอิ่มอย่างสิครับมอไซค์ไปวะ
อืม
บ่เพิ่นวะ
เอาสักคำที่หลังดิ
เออ ไปสวิตเที่ยว
บ่ฮู้
ประมาณนี้แหละ สาวสองบ่ได้ดอก ทีแรกว่าสิตักอีกเที่ยวนึงผัดบ่ตักเลยครับ
เฮาก็เมื่อย
อืม
มื้อนี้เฮาเมื่อยอะไรมื้อนี้
ก็มันฮ้อนกระดอเนาะ ท่านเฮาก็บ่ตักดินแบบนี้แหละหันหน้าเสด็จบ่ไหว
คือข้าวแล้วเนาะ
เออ
อากาศร้อนนี่คนน็อกหลายเด้
แม่น ทั้งฮ้อนทั้งเมื่อยและบวกกัน ถ้าบ่มีแอร์นี่แฮงเต็กอยู่บ่ได้เลย
อืมเฮาอยู่บ่ได้อีหลีหั้นแหล้วบัดนี้ก็ยังเมื่อยบ่แฮงละ ปกติคนเขาน็อกเนาะเฮ้ย
เออ
ร้อน นอนแช่น้ำอยู่
แบบ ที่เขาเจ้าน็อกกับแบบว่าฮ้อนๆแล้วไปเซน้ำไปอย่างนี้แหละเนาะ
ซุ่มกันเรื่องเมืองเนาะ
ฮะเขาเจ้าก็เห็นละ
ข่าวมันดังอะไรไอ้กองคือหูเอา
เอาบ่
ไอ้กองบีบแกเต๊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 กข้างก่อน
เพิ่นอยู่ไส
รถกระจกลงเป็นเดือดแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
ขับรถมา
อ๋อเพิ่นขับมอไซค์มาบ่อ๋อ ตอนแรกบ่ไปเล่นบ่ใช่ดอกว่าอันนั้นเพิ่นว่า
เอาเพิ่นให้เฮาจอดรถผันมาข้างหลังโอ้โอ้เธอจอดบ่ได้เนาะเพิ่นว่า
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลให้น้องเอ็กซ์
อืม
จะมีเบอร์อะไรอยู่แล้ววะ
เพิ่น มีอยู่ที่โทรหาเพิ่นอยู่เดี๋ยวฮอดเฮือนกัน
ชวนกันไปนะขับรถเล่นเย็นไปพร้อมนะ
เออ แม่นแม่น
อากาศร้อนจังละ
กินลมชมวิว
ค่ำแล้วก็บ่ได้เย็นจังดิ
เออ
ค่ำแล้วก็ร้อน โลกร้อน
กินเคฟบ่
อืมบ่ไอศครีมก็คืออยู่ อันนี้เคียบบ่เอาอันนี้ ไม่อยาก
โอ้เขาเจ้าเขานิยมเอาลูกรังมาปลูกเนาะแถวสองคอนนี่เนาะ
อืม อากาศร้อนไปเนี่ยบ่ตายบ่เนาะต้นไม้
ของแกงโทรมาเลย
มันตามไปนะ
เออ ฮะ ไผหนังอยู่ในรถดำบ่
เอา
ค่อยนี่นะ เจ้าอยู่เฉยดินี่
รถดำสิเลยปิดไว้นั่นสักก่อนได้ไหม
บ่ บ่จักเพราะว่าอันตอนแรกค่อยสิไปอยู่บ่ไปบ่
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเล่นเย็น
มอไซค์แล้วไป ครับเล่นเย็นพร้อม ไปบอกคันถ้าไปก็ ส่วนกันแหละจักทุ่มครึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวฮอดทุ่มดอก
หรือว่าจักหกโมงกว่าๆนี่นะ
เออ
จักทุ่มครึ่งก็จังมา
เล่นจังน้อยแล้วก็มา
ฮะ ก็ไปฮะแหล้วอนัทก็ไปฮะแล้วก็อนัทขึ้นกับค่อยเจ้าก็ขึ้นผู้เดียวแล้วเนาะ บ่จักบ่บ่รู้ว่ารถเก๋งไผคันขาวนี่ค่อยก็กายมาเมื่อกี้นี่นี่ก็ยังพากันถามว่าจะรถเก๋งไผหั่นนะ บ่มันเอื้อน้องเราน่ะมา ไปหรือบ่ไปเอาคุยอันว่ามา
ไปรถ
ไปโลด เอาคือเราพร้อมกันแท้
ไปรถไปขับรถเล่นเย็นพร้อมไปบ่เฮิงดอก
เออ
พอไปคอยเบิ่งกันนี่นะ
ฮะ จากกระเจ้าแล้วมาชวนค่อยเนาะ ฮะ
เอาแบบนี้ บัดเจ้าโต๊ะอันโอเคตกลงกันแล้วโทรหากันเฮาสิไปลัดอยู่สามแยกแล้วก็ขับรถไปนำกันเลย
เออ สามแยกบ้านน้องยอหะนะพลเพลงนะนะ
เจ้าก็ขับรถมาเฮาก็สิไปลัดอยู่หั่น
โอเคบ่ ปะอัน ประมาณหกโมงกว่าๆเนาะ เออเอาโอเคโอเคหกหกโมง หกโมงครึ่งหกโมงอย่างเนี้ยก็ไปเลยนะ
อืม
เออเออแล้วให้นัดโทรหาเราอีกทีนึงหะนะ เออเอาเท่านี้ละสาเมื่อแต่งตัวไปโลด เออเอาโอเคโอเค พูดคุยครับ
เอา
ก่อนเลิกงาน เพราะว่าคนขับรถดำวูบครับ เพราะว่าอากาศร้อนจัดครับวันนี้ รถคันนั้นก็เอไม่มีครับ รถคัน เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนั้นครับ เพราะว่าป๋าหงวนเป็นคนขับครับ เพราะว่าวันนี้เกวูบครับ เพราะว่าอากาศร้อนครับ
เมื่อทางไหน
แล้วแต่ เพราะว่าอากาศร้อนมากครับวันนี้ แกก็เลยวูบครับ ก็เลย จะชวนกันไป ไปเยี่ยมแกครับ ที่โรงพยาบาลครับ อยู่ที่อำเภอ นครพนมวันนี้ก็วัดได้ สี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับวันนี้ โอ้โห ร้อนจัดเลยครับวันนี้ ขนาดผมอยู่ในรถแมคโครผมยัง โอ้ย ร้อนมาก เดี๋ยวตอนเย็นจะไปดูอาการแกครับ ก็คนทำงานด้วยกันครับ นี่ก็เป็นทางกลับบ้านเราครับ นี่เราจะกลับทางลัดครับ นี่อาจจะเลี้ยวเข้าซอยตรงนี้ บ้านเราก็อยู่ตรงนู้นโอ้ย
ว้าย
อะไร
เอา งาไหม
มอไซค์ มอไซค์ ไปไม่ได้ครับ ทางตัน อ่า ถอย มีป่าไม้
ไม่เคยมาบักมา
นี่ครับ
เจ้าก็สร้างเห็ดเนาะ
ไปไม่ได้ ถอย ว่าจะไปทางลัดก็ไปไม่ได้ครับ
<laughs> ไปทางลัดดิ
นึกว่าว่ายอะไร
เดี๋ยวมัน
ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ